เอาทีนี้มาแลในเรื่องของการเฝ้าระวังในช่วงปลายปีพันนี้เมื่อที่ทางนายอำเภอบอกว่าต้องระวังฝนกันแล้วนะโดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ครับ
45 ค่ะท่านได้มีการเตรียมความพร้อมของกำลังพลนะคะและการยุทโธปกรณ์ที่จะมาช่วยบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยทหารภายในค่ายวิภาวดีรังสิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะย้ำเลยนะว่าพร้อมจะช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มความสามารถค่ะ พลตรีเฉลิมชัยสุทธินวลค่ะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 45 ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 45 พร้อมผู้บังคับหน่วยทหารภายในค่ายวิภาวดีรังสิตค่ะก็ได้รวมกันตรวจสอบความพร้อมของกำลังพลยุทโธปกรณ์และก็อุปกรณ์ในการบรรเทาสาธารณภัยโดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 45 ท่านได้เน้นย้ำนะคะในเรื่องของการเตรียมกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมอยู่เสมอค่ะสามารถจะปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานหลักในพื้นที่เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติเกิดการบูรณาการรวมกันเพื่อจะลดการสูญเสียชีวิตและการทรัพย์สินของประชาชนซึ่งก็เป็นนโยบายหลักสำคัญของกองทัพบกค่ะ
ครับสำหรับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 45นะครับมีพื้นที่รับผิดชอบ 19 อำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและ8อำเภอของจังหวัดพังงาทางนี้นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบโดยเฉพาะการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆอย่างรวดเร็วทันท่วงทีครับการตรวจเยี่ยมครั้งนี้นะครับจัดขึ้นบริเวณสนามฝึกกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่25ค่ายวิภาวดีรังสิตอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขอให้ประชาชนเชื่อมั่นทหารจะอยู่เคียงข้างประชาชนในทุกโอกาสนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ